เฉยผมทำการ ulti ออกนะครับแล้วก็ลากหัวอันเลนคมๆนะครับพอได้ป้อมล่างเสร็จผมก็เลยมาเล่นบนนะครับทำการซูมไปที่ตัวของตะจวดไม่โดนและอันเลนครับบอส map ในเกมนี้กำลังเดินมาแบบไม่กลัวใครเลยนะผมทำการยิงธรรมดานะครับแล้วเขา ulti ใส่ผมผมทำการ ulti หลบ จังหวะนี้เหมือนเขาจะ skill หนึ่งนะครับผมมี flicker นะ flick ออก ผมเดินอย่างเดียวไม่เหลียวหลัง แล้วก็รอดมาได้ ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนจะอยากได้ป้อมกลางครับ มาเล่นแบบนี้แล้วตัวอันเลนโดดใส่อีลิน ผมทำการยิงธรรมดาไป จังหวะนี้ตัวของกิลเดอร์เข้าไปเล่นแล้วดวลลิเลน่าขวดนะผมทำการ ulti เก็บลิเลน่ามาได้แล้วซูมไปที่สจวตไม่โดนนะ เหมือนลิปโป้กำลังแทะป้อมเราผมทำการไปฆ่าลิปโป้นะครับทำการลากหัวคมๆเก็บลิปโป้มาได้ จังหวะนี้มันจะมี fight อีกแล้วลิงเข้าไปทุบกิลเดอร์แล้วเหมือนกิลเดอร์จะขังลิงได้ทำการยิงธรรมดาเก็บกิลเดอร์มาได้แล้วพร้อมกับ ulti ออกผมทำการนะครับรอซ้อนนะครับดูเหมือนว่าอีลินจะโดน ulti อันเลนนะครับผมทำการยิงธรรมดาไปที่ตัวของอันเลน จังหวะนี้ดูเหมือนอีลินไม่รอดแล้วเก็บอันเลนได้นะเหมือนกิลเดอร์ของเราจะ